ตอนนี้จะเป็นภาคปฏิบัติสำหรับการ modify ใส่ capacitor เข้าไปในเครื่องเชื่อม migmag ของตัวนี้ครับ ครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 2 ของการ modify เจ้าตู้เชื่อม migmag ตัวนี้นะครับผมก็ในตอนที่1นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ดูนะครับ ก็ ให้อาจจะกลับย้อนไปดูนิดนึงนะครับ ว่ากระบวนการนะครับการ modify ตู้มีหลักๆอะไรบ้างนะครับผมและทำไมเราถึงเลือกการ modify แบบง่ายๆ แบบนี้โดยการแค่เพิ่ม capa เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นภาคในส่วนของภาคปฏิบัตินะครับผมส่วนตู้นี้นะครับ คุณโจก็เคยรีวิวแล้ว แล้วก็เคยเปิดเครื่องเปิดข้างในอะไรให้ดูแล้วนะครับผมข้างในเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นนะครับผมเครื่องเคาเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับผมใครยังไม่เคยเห็นข้างในตู้หรือยังไม่เคยดูคลิปวิดีโอตัวนั้นนะครับ ผมก็แนะนำให้ลองไป search หาดูก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเอาลิงก์วิดีโอตัวเก่าใส่ให้ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ดูองค์ประกอบข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้เราก็จะเน้นการถอดด้านหลังของบอร์ดนะครับ ด้านหลังของบอร์ด ซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์บวกกับลบอยู่ที่เป็นขาของ capacitor นะครับ มัน จะต่อขนานกันอยู่นะครับ เราก็จะต้องทำอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเราก็จะทำการเชื่อมบัตรีนะครับ ผม capacitor 4 ตัวนี้ให้เป็นขนานก่อนนะครับ ผมแล้วก็ เรียงนะครับเรียงเป็นลักษณะของเหมือนกระบอกไฟฉายนะครับ เรียงต่อๆกันเป็นกระบอกไฟฉายนะครับ แล้วก็ โผล่สายไฟไว้นะครับโผล่สายไฟไว้2เส้น เพื่อที่จะไปจำเข้ากับบวกกับลบของ ชุด capacitor เดิมนะครับ ก็จริงๆหลักๆ งานของเราก็มีแค่นี้นะครับ เรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับผมอุปกรณ์เราก็มีตัวหลักเลยก็เป็น capacitor นะครับเราก็ต้องเปิดดูของเราก่อนว่า capacitor มีความจุเท่าไหร่ แนะนำให้ใช้ความจุเท่าเดิมนะครับ จะไม่ได้โหลด capacitor ตัวใดตัวหนึ่งให้มันร้อนจนเกินไปนะครับ ในที่นี้เราใช้ capacitor นะครับผม 470 ไมโครฟาราด 400 โวลต์นะครับ ซึ่งเท่ากับของเดิมเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะคนละยี่ห้อนี่ไม่เป็นไรนะครับผม capacitor ตัวนี้จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ แถบสีขาวนี้เป็นขั้วลบนะครับ 4 ตัวนะครับผม แล้ว สายไฟที่จะเอามาต่อพ่วง capacitor 4 ตัวนะครับ ก็ใช้สายไฟเป็นแบบนี้นะครับ ก็ควรที่จะมีความ เขาเรียกว่าความโตสูงเยอะหน่อยนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นขนาดประมาณ 10 AWG นะครับ หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า กระแสไฟที่ใช้ค่อนข้างสูงนะครับค่อนสูงทำให้มันจะเกิดความร้อนที่สูงนะครับดังนั้นก็ควรที่จะใช้สายไฟที่เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับไม่ควรใช้สายไฟเส้นเล็กๆ แต่ถ้าเทียบเป็น สายไฟเป็นมิลลิเมตรนะครับก็ประมาณ1x6 นะครับ1x6 แต่ถ้าเป็นหน่วย AWG ก็ประมาณสัก10 AWG ขึ้นไปก็จะไม่ค่อยร้อนมากนะครับ ก็จะมีชุดบัตรกรีนะครับมีตะกั่วแล้วก็ ปืนนะครับปืนหัวแรงครับผมอันนี้ก็ไว้ถอดเครื่องนะครับ แล้วก็มีสาย cable tie นะครับเราจะไม่ ไปใส่ในแผงวงจรเนาะเราก็จะพอทำเป็นกระบอกไฟฉายเราก็จะผูกมีช่องว่างตรงไหนเราก็จะเอา cable tie รัดตรงนั้นไม่ให้มัน ดิ้นไปดิ้นมานะครับผูกกับสายไฟไว้เนาะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็นตัวแผ่นพลาสติกนะครับถ้าใครมีแผ่นไมล่าก็ใช้แผ่นไมล่าได้ครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้แผ่นพลาสติกก็ได้ห่อนะครับเพื่อป้องกัน capacitor เนี่ยไปช็อตกับด้านหลังแผงวงจรนะครับผม แล้วก็จะมีกรรไกรที่จะมาปอกสายไฟนิดหน่อยนะครับ มีเทปแล้วก็มี ประแจแฉกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆดูวิธีกันไปนะครับ ตรงกระบวนการทำ capacitor ที่ต่อขนานกันแล้วก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้ เป็นลักษณะของพลาสติกหุ้มนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้มันไปสัมผัสกับแผงวงจรด้านหลังนะครับ ก็อาจจะขี้เหร่หน่อยนะครับผมไม่ได้สวยงามมากนะครับเพราะว่าไม่ ได้มีความชำนาญในด้านการบัดกรีอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็พอทำได้นะครับแล้วเราก็จะ ต่อขนานกันเฉยๆนะครับบวกต่อบวกลบต่อลบนะครับแล้วก็โผล่หางออกมานะครับเพราะเอิญสายไฟอ่ะมันสั้นไปหน่อยก็เลยต้องมีการตัดต่อสายไฟนิดหน่อยนะครับมันก็เลยดู ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะครับแล้วเราก็โผล่มา2หางนะครับสีดำเป็นลบสีแดงเป็นบวกครับจากนั้นอันนี้คือเสร็จละกระบวนการเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพอเปิดเครื่องเราก็จะหาที่ไว้ให้มันแล้วก็เอา cable tie รัดไว้เพื่อไม่ให้มันขยับนะครับส่วน2หางนี้นะครับหางหนึ่งเราก็ต่อเข้ากับขั้วลบของนะครับของแผงวงจรที่เป็นขั้วลบนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ตรงนี้เสร็จเราเอาไว้ก่อนนะครับเราก็มาดูตรงส่วนของตู้นะครับตู้ถ้าเกิดว่าเราได้มาเนี่ยเราก็ควรที่จะทำการ test อะไรให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนเพื่อ test ว่ามันมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับถ้ามีปัญหาก็คือทำการไปเคลมไปอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมดู ฟังก์ชันทุกอย่างทำการเชื่อมทำการกดไกปืนดูฟังเสียง solenoid ทำงานหรือไม่หน้าจอขึ้นตรงไหมนะครับผมมอเตอร์หมุนหรือเปล่าพวกนี้ต้องเป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับหรือถ้าทำการเชื่อมได้ก็ทำการเชื่อมลองไฟไปก่อนเลยนะครับว่ามันไม่มีปัญหานะ เราก็จะได้ทำการเคลมเครื่องก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดไม่มีปัญหาต่างๆแล้วนะครับเราก็จะมาสู่กระบวนการแกะเพื่อ modify ข้างในนะครับ นี้เดี๋ยวครูโจจะทำให้ดูว่ากรณีถ้าเกิดว่าเราทำการ เช็คอย่างคร่าวๆนะครับผมเช็คอย่างคร่าวๆว่าเครื่องทำงานได้ดีหรือไม่นะครับเราก็จะใช้วิธีการต่อสายปืนเข้าไปนะครับแล้วก็กดสวิตช์ไกปืนเพื่อที่จะฟังเสียง solenoid ทำงานเพื่อที่จะเช็คมอเตอร์ข้างในนะครับผมว่ามันทำงานได้ดีหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับ แล้วเสียบปลั๊กนะครับ อันดับแรกเราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่อง โอเคนะครับพัดลมทำงานพัดลมทำงาน หมุนปรับปุ่มต่างๆดูซิว่าตัวเลขมันขึ้นหรือไม่นะครับผมขึ้นหรือไม่ก็ จากนี้ก็คือขึ้นได้ดีนะครับขึ้นดีไม่มีปัญหาอะไรนะ ปรับโวลต์ปรับได้นะครับปรับกระแสไฟอันนี้กระแสไฟจะขึ้นตอนที่เราทำการกดเชื่อมนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ ทำการต่อสวิตช์ปืนเข้าไปนะครับสวิตช์ปืนเข้าไป จริงๆเราไม่ต้องต่อขั้วนี้ก็ได้นะเราก็ต่อปืนเข้าไปเลย แล้วเราก็มา test ในส่วนของโหมดของ migmag นะครับ ทำการ กดไกปืนดูนะครับผมแล้วเราก็มาดูตรงส่วนของด้านในนะครับเป็นการเช็คคร่าวๆเนาะ ส่วนของด้านในนี้นะครับผมว่ามอเตอร์ตัวนี้หมุนหรือไม่นะครับในที่นี้ปุ๊บโอเคมอเตอร์หมุนนะครับมอเตอร์หมุนไม่มีปัญหาเนาะ แล้วเราก็ฟังเสียง solenoid นะครับผมว่า solenoid เนี่ยมันจะเป็นเสียงติ๊ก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 อย่างเงี้ยนะครับว่าเวลาทำการกดไกปืนเนี่ย solenoid ทำงานหรือไม่นะครับ ถ้ากดปุ๊บ solenoid ต้องเปิดจะได้เสียงติ๊กนะครับเวลาปล่อยปุ๊บ solenoid ต้องปิดนะครับผมปิดเปิดปิดเปิดอย่างนี้นะครับเราจะได้ยินเสียงชัดเจน โอเคมอเตอร์หมุน solenoid ทำงานอันนี้คือการทดสอบเบื้องต้นนะครับก็แสดงว่าเครื่องนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เราก็จะทำการเปิด modify เครื่องนะครับ ถ้าเราดูตรงแผงวงจรนะครับผมถ้าใครเคยดูที่ครูโจได้เปิดแล้วก็ดูให้ดูไส้ในข้างในที่ชัดๆกว่านี้นะครับผมเราจะสังเกตว่าตรงบริเวณแผงตรงนี้ก็จะเป็นตรงจุดตำแหน่งที่ เป็นขานะครับผมขาบวกกับขาลบของ ตัว capacitor นะครับผมตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์บวก นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์บวกนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ลบนะครับผมอันนั้น ตู้ตัวนี้มี capacitor ทั้งหมด4ตัวครับก็จะเป็นตรงนี้1ตัว2ตัวนะครับ3ตัวแล้วก็4ตัวตรงนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคนที่ดูแผงวงจรเป็นจะเห็นว่าแผงใหญ่ๆตรงนี้ก็จะเป็นตรงส่วนของบวกนะครับก็คือตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมมาเป็นรูปตรงนี้นี่คือบวกนะครับผม แล้วก็ตรงนี้คือลบนะครับตรงนี้จะสังเกตว่านี่ตรงนี้เป็นขาลบนะครับนี่เป็นขาลบนี่เป็นขาบวกนี่เป็นขาลบนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะบัดกรีก็คือตรงนี้เราจะบัดกรีขั้วบวกลงไปนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการบัดกรีขั้วลบลงไปนะครับ อันนี้เราก็บัดกรีง่ายๆกันอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับสังเกตว่ามันจะมีขั้วบอกอยู่ นะครับตรงนี้จะเป็นบวกเห็นไหมครับบวกบวกขานี้ก็จะเป็นลบ นะครับบวกโซนนี้จะอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับเราก็เอาจุดใหญ่เลยก็คือจุดนี้เป็นบวกนะครับผมก็จุดนี้ก็เป็นลบนะครับก็ทำการบัดกรีแค่นี้นะครับ ปกติแล้วแผงวงจรพวกนี้จะมีเคลือบสารไว้นะครับกันน้ำกันฝุ่นได้นิดหน่อยเนาะ แล้วเราก็บัดกรีก็จะบัดกรียากนิดนึงนะครับ เพลินปืนหัวแรงมันค่อนข้างที่จะให้ความร้อนได้ช้านะครับผมไม่ได้ร้อนมาก เราก็จะบัดกรีขั้วลบลงไปนะครับ แล้วก็บัดกรีขั้วบวกนะครับ เนื่องจากสายไฟเส้นที่ใหญ่นะครับเราอาจจะต้องเติม ตะกั่วลงไปเพิ่มนิดนึงนะครับ ตรงส่วนขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ทำการเอาไว้แถวนี้นะครับผมก็งอสายไว้แถวนี้แล้วก็อาจจะเอา cable tie นะครับ cable tie รัดตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับผม เพื่อกันการที่ไอ ตัว capa ของเรานะครับมันจะ เวลาเราหิ้วไปไหนมาไหนเนี่ยมันอาจจะกระเด็นอะไรนะครับผม ใส่ไว้ตรงนี้ ก็เรียบร้อยนะครับผมการบัดกรีก็บัดกรีเข้าไปด้านหลังของเพจได้เลยนะครับขั้วบวกขั้วลบก็ดูรอยบัดกรีให้แน่นนะครับผม แล้วเราก็จะทำการเปิด test นะครับวิธีการเปิด test ในวิดีโอก่อนเนี่ยเราก็บอกไปแล้วว่าการเสริม capacitor ทำให้ ความจุมันเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเวลาที่เราเปิดหรือปิดเครื่องเนี่ยมันจะใช้เวลาเปิดเครื่องมันใช้เวลาเท่าเดิมแต่เวลาปิดเครื่องนะครับเวลาในการคายประจุของมันก็จะยาวนานมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองดูเนาะ เราเปิดนะครับตอนที่เปิดนะครับมันจะกระชากไฟนิดหน่อยนะครับ สังเกตว่าไฟบ้านจะมีกระพริบนะครับผมไฟที่บ้านนี่มีกระพริบเลยนะครับ เสียงเสริงอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมเพียงแต่ว่าจังหวะแรกของการ เก็บไฟเข้าไปใน capacitor เนี่ย มันจะ ดึงไฟนิดหน่อยนะครับแต่พอใน capacitor ทั้ง8ตัวเต็มเนี่ย4ตัวเก่าแล้วก็4ตัวใหม่เนี่ยเต็มเนี่ยก็ ไฟมันก็จะกินเป็นปกตินะครับไม่ได้มีการกระชากไฟแต่อย่างใดแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเวลาที่เราปิดเครื่อง พัดลมนะครับจะคายประจุเนี่ยมันจะนานหน่อยนะครับลองดูนะปิดเครื่องโอเคผมปิดละ สังเกตตัวเครื่องนะครับพัดลมของตัวเครื่องอ่ะมันจะหมุนค่อนข้างนานกว่าที่มันจะดับนะครับผมปกติเนี่ยสัก 4-5 วิก็ดับแล้วนะครับแต่นี้ก็น่าจะมีประมาณ10 วิเพราะว่า capacitor กระแสไฟเยอะขึ้นนะครับเวลาเราปิดเครื่องมันก็จะทำการคายกระแสเยอะขึ้นนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางการ modify ตู้อย่างง่ายๆนะครับเพียงแต่เป็นการเติม capacitor เข้าไปนะครับประมาณ1เท่าตัวแต่อย่าให้เกิน2เท่านะครับก็การเติมก็เติมง่ายๆแบบนี้นะครับผมง่ายๆแบบนี้ก็คือ ต่อขนานเข้าไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจจะ modify ตู้โดยเฉพาะตู้ที่ 1 มีอายุเกิน 5 ปีนะครับ capacitor อะไรเริ่มเสื่อมแล้วการโมเข้าไปก็จะทำให้ตู้เรามีความ เฟชชี่มีความสดเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมเพราะว่า capacitor ปกติ 5 ปีก็จะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ แล้วก็อันที่ 2 คือตู้ที่ได้จากจีนมานะครับ รู้สึกว่ามี capacitor ตัวเดียวหรือ 2 ตัวเราอยากจะ modify เพิ่มนะครับ ก็หลักการก็จะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น MMA นะครับกระบวนการเชื่อม TIG หรือ MIG/MAG ก็จะมีแผงวงจรที่เป็นลักษณะคล้ายเดียวกันนะครับ ก็สามารถนำแนวทางนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจในงานเชื่อมนะครับผม คนที่ฟังแล้วเข้าใจแสดงว่ามีโอกาสที่จะโมได้ แต่ถ้าคนที่ฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับ แนะนำคือไม่ต้องโมนะครับ เพราะมันจะมีผลเสียต่อตู้คือตรงส่วนของการประกันเอ่ยแล้วก็ถ้าทำไม่เป็นก็อาจจะมีการช็อตของบอร์ดได้ และที่สำคัญก็คือก่อนที่เราจะทำการ modify นะครับ ก็ย้ำเตือนอีกทีหนึ่งคือให้เราทำการเช็คตู้ก่อนนะครับ ผมว่ามันไม่มีการทำงานที่ผิดปกติ ถ้าผิดปกติให้ทำการเคลมอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไป test เชื่อมอะไรให้หมดก่อนนะครับ ผมว่าฟังก์ชันต่างๆทำงานได้ดี ถ้าไม่สนใจ ประกันนะครับ ก็ ทำการ modify ได้เต็มที่นะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสา เบอร์โทรครูโจอยู่ท้ายคลิปนะครับ โทรมาสอบถามเกี่ยวกับกระบวนการเชื่อมต่างๆได้